The Legend เรื่องจริงอิงนิทาน โดยพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษี
เรื่องจริงอิงนิทาน เรื่องที่ 7 ผีพม่า
แม้สูงเสียด้วย อีตาหมอนี่ ก็เลยบอกว่า เทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตดีนี่ เขาไม่ได้นุ่งสรงนี่ นี่แกนุ่งสรงโพกหัวนี่ เทวดาจ๋องกรองอะไร ฉันไม่เชื่อแก เขาบอกว่า
เอ้า ไม่เชื่อ ประเดี๋ยวผมจะแสดงภาพเทวดาให้ปรากฏก็ได้
พูดจบแกก็กลายเป็นเทวดา สวยมาก อีคราวนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสดี ก็เลยถามแกว่า นี่แกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แกมายุ่งกับที่นี่เพราะอะไร เขาก็เลยบอกว่า
หัวกะโหลกผมอยู่ใต้โต๊ะบูชาขอรับ นิมนต์ล้วงเอาออกมา หัวกะโหลกในสมัยที่ยังเป็นมนุษย์
ก็เลยดึงเอาหัวกะโหลกออกมา หัวกะโหลกเบ้อเร่อทีเดียว โตกว่าบาทเยอะ ถามว่าหัวกะโหลกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แกก็บอกว่า ในสมัยที่ประเทศพม่ากับประเทศไทยรบกัน แกถูกเกณฑ์ให้มารบ แต่ความจริงแกไม่ได้เต็มใจมารบ เมื่อเขาเกณฑ์แกก็ต้องมา ถ้าไม่มาก็หมายความว่า ตายเจ็ดชั่วโคตรในสมัยนั้น มีเกณฑ์บังคับว่า ฆ่ากัน7ชั้นของคนเลย ชั้นบนขึ้นไปก็ถึงทวด ชั้นล่างลงไปก็ถึงหลาน เรียกว่า ตระกูลนั้นทั้งตระกูล จะไม่มีใครเหลือ เมื่อเขาเกณฑ์ให้มารบ ก็มารบ ขณะที่มารบ ก็มาตาย อยู่ที่ข้างกำแพงเมืองสรรบุรี ก็เลยถามแกว่า คนมารบกันนี่ เวลาตาย มันน่าจะลงนรก ทำไมตายไปเป็นเทวดา แกก็เลยบอกว่า
ตามปกติผมเป็นฆราวาส ผมเป็นชาวบ้านนะ สมัยนั้น พระพุทธศาสนายังรุ่งเรือง ผมก็นับถือพระพุทธศาสนา เคยเจริญญาณ ตอนนี้ที่มานี่ก็ด้วยการเกณฑ์นี่ขอรับ ไม่ได้มาด้วยความเต็มใจ เขาให้มารบก็ต้องรบ เขาให้ตีก็ต้องตี เขาให้ฟันก็ต้องฟัน แต่ว่า จิตใจของผมนั้น ผมไม่เคยทิ้งพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณเลย นึกถึงคุณพระคุณเจ้า คุณพ่อคุณแม่อยู่เสมอ ก็ตั้งใจไว้ว่า งานที่ทำนี้ ไม่ได้ทำด้วยความเต็มใจ ทำด้วยความจำใจ ถ้าไม่ทำตัวคนเดียวตายก็ไม่เป็นไร ตอนนี้ ญาติตั้งแต่ญาติเล็กจนถึงญาติผู้ใหญ่จะตายหมด เรียกว่า โคตรทั้งโคตรจะไม่เหลือ คนอื่นที่ไม่ได้มีความผิดด้วย จะพลอยตาย ก็เลยตัดสินใจมากับเขา ผมไม่ได้เต็มใจรบ
ถามว่า ขณะที่รบน่ะ ฆ่าใครตายบ้างหรือเปล่า
บอกว่า ผมมาคราวนี้คราวเดียวครับ ไม่ทันจะฆ่าเขาหรอก เวลาเขาสั่งให้ตีกำแพงเมือง ผมก็นั่งปลุกตัว ไอ้คำว่าปลุกตัวน่ะ ไม่ได้ปลุกอะไร นั่งเข้ายาน พอจิตเป็นญาณ ก็คลายออกมา ก็คิดว่า ถ้าข้าพเจ้าเคยฆ่าเป็นศัตรูกับใคร เคยจองล้างจองผลาญใครมา ถ้าทำกันไป ก็ให้ทำเฉพาะถูกคนนั้น แต่ว่า ข้าพเจ้าไม่ตั้งใจจะฆ่าใคร ถ้าหากว่าคนใดที่เขาเคยเป็นศัตรูกับข้าพเจ้า เคยจองเวรจองกรรมกันมา ถ้าเขาฆ่าข้าพเจ้าตาย ก็ขอให้เป็นอโหสิกรรมกัน เมื่อเขาตีกลองรบ เขาสั่งให้ปีนกำแพงเมือง ก็วิ่งเข้ามาไม่ทันจะถึงกำแพง พอถึงข้างคูก็ปรากฏว่า ถูกยิงกราดตาย ไม่ทันได้ตีได้ฟันใคร จิตใจก็ยังนึกถึงพระ เวลาตายแล้วผมก็เลยไปเป็นเทวดา ชั้นปรนิมมิตวสวัสดี ตามผลของญาณที่ได้ไว้ แต่ว่า เวลาตายแต่จิตนึกถึงคุณพระเขาไว้